นะผมพร้อมแล้วครับมา
ตอนกินก็พยายามกลืนครับ ไม่ต้องเคี้ยว ไม่ต้องเคี้ยว
นะ
อ่าเดี๋ยวสอนให้ดูก่อนท่านผู้ชม ปกติเวลาเราตักเข้าไปใช่ไหมครับ เราสามารถกลืนได้เลยครับผม กลืนได้ มันกลืนได้เลยครับ มันกลืนได้เลยจริงๆบอกว่ากลืนไม่เป็น เกือบครึ่งจานแล้วอะ
สวัสดีโซเชียลและ YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้มาอีกแล้วครับผมกับพี่แนทนะครับผมห่างหาย
สวัสดีครับผม อ่า ใช่ใช่พี่แนทไหม
ห่างนะ ใช่ไหม
เฮียว่าคนดูจำผมได้ไหมเฮียว่าใช่เปล่า ใช่เปล่าอ่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้พี่แนทออกไปทางแบบว่าแนวเล่นกล้าม
อ่า อ่าครับผมมาดูแลสุขภาพนิดนึง
เออมีเฮียย้งเป็นไอดอล
อ่ามาฝึกวิชา อ่า ฝึกวิชากับผู้เฒ่าเต่าท่านผู้ชม
เออ
อืม
ก็เดี๋ยววันเนี้ยสายกล้าม
อ่าครับผม
สายกล้ามต้องกินโปรตีนเราจะพามากินเป็นเนื้อวัวจากฮอกไกโด
อ่า ดีเหรอเฮียดี
ดีดีปกติดีเลย
ดีเลยใช่ไหม ไม่ได้นะ คือถ้าแบบธรรมดานี่ผมจะค่อนข้างคันคอ แล้วแบบกล้ามเนื้อผมที่มันสร้างมาแต่ละมัดอย่างเงี้ย มันต้องแบบของดีอ่ะเข้าไปสร้าง
ปกติถ้าชิ้นหนึ่งที่เรากินก็กิโลละประมาณ หกพันห้าร้อย นะพี่บอลแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นเนื้อไดเอท
อ่า
ชิ้นหนึ่งประมาณ สองหมื่น สองหมื่น
สองหมื่นใช่ ชิ้นหนึ่ง
ชิ้นชิ้นหนึ่งชิ้นเท่าเนี้ยประมาณ สองหมื่น
อุ้ย
ชิ้นเดียว
มาจังหวะนี้กล้ามผมแม่งต้องมาแล้ว
เฮ้ยพี่บอล
ครับ
ผมลืมขายของครับเห็นเห็นไหมเห็นไหมอันนี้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 ไม่ต้องโฟกัสมันอันนี้คือ
เรื่องไหนของ อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมแล้วนะ
อันนี้คือแม่งแม่งมัน
ไปแล้ว
อันนี้มันอะไรนะตัวใหญ่
ตัวใหญ่
อันนี้คือผอมลงไหม
ผมลงผมลงครับ
ผอมลงไหมตอนนี้ผมได้ตัวช่วยดีครับ
อะไรเหรอครับ
<laughs> มาแล้วผม SMILEMATCHA นะครับผมอันนี้คือเป็นตัวช่วยตอนที่ diet ลดน้ำหนักเพื่อที่ไปต่อย Iron Fight ใช่ไหมคือตอนแรกอ่ะเราหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยหกนะครับผม
ตอนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดใช่ไหมเฮีย
ไม่ ไม่ใช่อ๋อจะได้หนึ่งนี้ตอนนี้คือ เก้าสิบหกจุดเจ็ด นะครับผมอ่า
โอเคครับผม
เรากินก่อนออกกำลังกายหรือว่ากินก่อนไปซ้อมมวยอะไรอย่างนี้มันก็จะช่วยแบบว่าดึงไขมันเก่ามาเป็นพลังงานแล้วก็ลดการสะสมของไขมันใหม่ถ้าเกิดว่าสนใจสั่งซื้อก็จะทิ้งไลน์แอดไว้ให้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็คำอธิบายของวิดีโอจะมีลิงก์ให้ด้วยนะครับผมกูขายขนาดนี้แล้วไปซื้อกันหน่อยเฮ้ยนะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
อ่า
อันนี้รถใครครับเนี่ย
เอารถพี่แนทไง
อ๋อรถพี่แนนขับมาจาก
อันนี้ไม่รู้หรอว่าตอนที่พี่ในนี้พี่แนทเขาทำช่อง
ใช่ใช่ท่านผู้ชม คือนั่นแหละครับทำช่อง YouTube
ช่วงนี้คือแบบว่าวิวดีอะไรก็ดี
ใช่ครับ
คือเนี่ยก็เหลือๆนี่ก็เก็บเงินซื้อ
นี่ก็เศษเงินนะจริงๆ
เออ นี่พี่แนทขับมาจากเชียงใหม่
เฮียเดี๋ยวก็ก็ครับอย่ายืนใกล้เฮียเดี๋ยวเป็นรอยเดี๋ยวเป็นรอยเป็นรอย
ปกติพี่แนทมานี่คือพี่แนทเขาจะนั่งเครื่องมา
<laughs> ครับ
อันนี้คือพี่แนทขับรถมา
โอ้ยวันนี้ขับมาเลยขับมาชิวๆชิวๆครับสบาย
ขับมาเลย เออ ก็เนี่ยใครอยากจะรวยก็ทำ
ก็
YouTube
<laughs> ก็ก็อยู่แล้วท่านผู้ชม
ไปดูข้างในปะ เป็นเป็นที่อะไรครับ เราเช่าบ้านแล้วเรามีเชฟมาทำข้าวให้กินด้วย อันนี้คือเรามีเมนูบนโต๊ะอยู่สามเมนู
อือฮึ
ซึ่งตอนเนี้ยเรายังไม่รู้ใช่ไหมว่าเราจะกินอะไรบ้าง
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเรียกเชฟมาไหม
เชฟ
ที่นี่คือเรามีเชฟมาทำให้กินถึงที่บ้านเลย เชิญครับเชฟ
เชิญเชิญเชฟเลยครับผม
เชิญครับ เชฟมาฝั่งนี้ครับ
ตรงตรงนี้เลยก็ได้ครับ
เชฟมาหลังกล้องใครเห็นเชฟครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
มา
วันนี้คือทำอะไรให้พวกผมกินบ้างครับเชฟ
เมนูนี้นะครับจะเป็นเนื้อย่างฟางนะครับราดด้วยซอสพอนสึ ที่เราเห็นนี่คือเป็นแกงกะหรี่นะครับที่ตุ๋นด้วยลิ้นนะครับ
กะหรี่เนื้อ ครับ
ตุ๋นด้วยลิ้น
สี่ชั่วโมงใช่ครับสี่ชั่วโมงเลยครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อ
สี่ชั่วโมงครับ
knuckle ทำเป็นข้าวหน้าเนื้อนะครับให้มากินกับแกงกะหรี่นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแฮมเบอร์กนะครับเป็นแฮมเบอร์กที่ทำจาก
ครับ
knuckle เหมือนกัน
ครับนักโก้มันคืออะไรครับ
นะครับแล้วก็ knuckle มันคือช่วงขานะครับ
คล้ายๆนักเก็ตไก่หรือเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับผมอันนี้ราดด้วยซอสเอ่อ vegetable cream sauce นะครับผม
อ๋อมังสวิรัติกินได้อ่าอันนี้คือเป็นไซส์ที่ทำขายแบบปกติหรือเปล่าครับ
อ่า
ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทเรา
อันนี้คือชามใหญ่ เนื้อหนึ่งกิโล
ครับ ครับแล้วก็จะมีแกงกะหรี่อีกหนึ่งกิโล
แกงกะหรี่หนึ่งกิโลแล้วก็มีข้าวแปดร้อยเก้าสิบบาทสองกิโล
ครับ ไม่แพงเลย
สอง
แล้วเป็นเนื้อ
แต่ถ้าอยากอยากได้แบบถูกๆก็ไปเจนา
นะ
เจนาถูกกว่า เจนาประมาณห้าสิบบาท
ใช่ครับ ห้าสิบบาทครับ
เป็นข้าวกะเพราหมูกรอบ อืม
โอ้สุดยอดเลยเนี่ย
นะเนื้อไอที่
อบฟางเนี่ยอบ
อบฟางย่างฟาง
ครับเป็นเป็น
อันนี้คือก็จะอยู่ที่ประมาณ
ฟาง
เก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาทอ่าแฮมเบอร์กตอนนี้จะอยู่ที่
ครับ แฮมเบอร์กอันนี้ สองสองก้อนจะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาท
อันนี้คือเราทำพิเศษมาเป็นแบบสามก้อนอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
ปกติทั่วๆไปก็จะเป็นจานแบบอันนี้
ครับ ใช่สาม
อ่านี่คือไซส์ธรรมดาครับ
อันนี้คือไซส์แบบปกติ
ครับ
สามร้อยเก้าสิบบาท
สามร้อยเก้าสิบบาท ครับ
ก็คืออันเนี้ยสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจของ Godzilla Wagyu ที่ทิ้งเพจให้ตรงนี้นะครับผม คือตอนเนี้ยเขาขายเป็นเนื้อเป็นก้อนด้วย เปิดรับตัวแทนจำหน่ายด้วยแต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะสั่งไปอ่ะ
ครับ อือฮึ อ่า
ไม่ต้องทำอะไรเงี้ยเขาก็จะมีบริการทำให้
ไม่ต้องทำมีเชฟมีเชฟทำให้ด้วยนะ
อันนี้แค่เข้าเวฟแล้วกินได้เลยใช่ไหม
อันนี้คือนี่
ใช่ครับ
ครับ อ่า
ครับอ่าทำง่ายไม่ยากเลยแค่สั่งจากเราไปแล้วก็
เข้าเวฟ
เข้าเวฟง่ายๆอร่อยเหมือนเชฟทำให้เลย
อร่อยเหมือนเชฟทำให้เลย แล้วก็เข้าประเด็นกันเลยดีกว่า วันนี้ที่พาพี่แนทมา
อ่าสำหรับวันนี้ ครับเฮีย
เพราะว่าตอนเนี้ยอยากแบบฝึกเป็นนักกินจุบ้าง
อ่าเฮียอยากฝึกเป็นนักกินจุ
เออ ผมอยากแบบได้อยาก
ก็คือเฮียจะกินกินหมดนี่เลย
เออ อยากได้วิชาจากพี่แนทไงว่าเหมือนแบบทำยังไงให้มันกินได้เยอะ
อ่า จะให้ผมมากินกับเฮียอย่างเงี้ย
ๆอ่ะ
มันก็จะเกินไปเฮียไม่สามารถสู้ผมได้แม้แต่นิดเดียวแม้แต่นิดเดียวเท่าที่ผมคำนวณนะ
อ่ะ
สามอย่างนี้นะถ้าผมกินผมให้ไม่เกินห้านาทีครับหมดหมดเลยแป๊บเดียว
อ่ะกูยอมก็ได้
<laughs> ก็เลยแบบมันจะแตกต่างกันเกินไปผมก็เลย
อ่ะ
พาสาวสวยอ่าที่
อ่า
กินเก่งอ่าก็เลยพามาวันนี้จะพามาแข่งกับเฮียนะครับผม
อืม อ่าบอก
ก็คือถ้าวันนี้เฮียแพ้ผู้หญิงก็นะท่านผู้ชมก็กด unsub ออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาขอเชิญน้องเจนครับผมเจนยานทิพย์ท่านผู้ชม ครับผม
สวัสดีค่
สวัสดี
เจนสัมผัสอะไร
ะ
ครับ
ได้ไหมคะสัมผัสอะไรได้ไหมคะแถวนี้มีเป็นยงวิญญาณไหมคะเจนยัน
มีอยู่สองตัวเนี่ย
คน คนที่ผมจะต้องมาแข่งด้วยเหรอวันเนี้ย
ใช่ครับเฮียสวยด้วยกินเก่งด้วย
อ่า
นะครับผู้ชมโอ้นิด
ประมาณสามโลสามอย่างที่เราต้องกินวันนี้
อ่า ถือว่าเป็นระดับที่ใช้ในการฝึกฝนที่แบบ
ได้
สบายสบาย
เหมือนแบบบิ๊กเหมือนแบบเริ่มเพิ่งเริ่มต้นเริ่มต้นก็คือต้องกินอย่างนี้ก่อน
ชิวๆอ่าเริ่มต้นเริ่มต้นกำลังดี ใช่ครับผมโอเคมาครับผมเดี๋ยว
มันต้องมีอะไรก่อนกินไหม
มันไม่ต้องครับผม
ต้องไหว้ครูเลยไหม
ไม่ต้อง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 มีอะไรเลย
ต้องมีแบบยืดกระโปรง
อ๋อต้องไม่
อ๋ออ๋อแบบ
กระเพาะมีแบบอะไรอย่างนี้ไหม
อ๋อ จริงๆที่ผมชอบทำไม่รู้มันเกี่ยวไหมผมจะชอบอย่างเงี้ยเพราะกับพ่อเราอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้เหรอ
เหมือนแบบใช่เหมือนนวดให้มันแบบ รู้สึกว่าเออแต่ไม่รู้ว่าได้ผลกับเฮียไหม
อ่ะผมพร้อมแล้วครับมา
ตอนกินก็พยายามกลืนครับไม่ต้องเคี้ยวไม่ต้องเคี้ยว
ฮะ
ฮะ
คือตอนกินเนี่ยพยายามกลืนแบบไม่ต้องเคี้ยวก็ประมาณนี้ ผมให้เฮียดูอ่ะเดี๋ยวสอนให้ดูก่อนท่านผู้ชมก็คือแกงกะหรี่เนี่ยกับข้าวมันจะจริงๆมันจะเป็นเนี่ยน้ำแกงกับข้าวเนี่ยมันจะ
อ่ะ
กินง่ายอยู่แล้วครับผม
อ่าครับ
ปกติเวลาเราตักเข้าไปใช่ไหมครับ เราสามารถกลืนได้เลยครับผมถ้ามันมีน้ำมี
มัน ครับ
เฮียเขี่ยให้มันโดนข้าวเข้าข้าวเข้าข้าวเข้า ตอนนี้มันลื่นแล้วครับ เงี้ย มันก็
อืม
ยิ่งเราตักต่อตักต่อมันจะง่ายอันนี้คือเทคนิคแรก
อันอันนี้คือเทคนิคเทคนิคแรก
อ่าได้เทคนิคเดียวในนี้แหละผมว่าโอเคแล้วเฮียพร้อมยังครับผม น้องเจนพร้อมไหมนะ
พร้อม
พร้อม
ครับ
พร้อมก็ได้ครับ
ค่ะ
นะครับผม
พร้อม
พร้อมสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งครับเริ่มครับ
อันนี้คืออ่ะกินนี้ก่อนก็ได้อย่างนี้เหรอ
อ่าใช่เฮียต้องแบบอ่า
เราไง
ใช่ครับมืออีกข้างเราจะว่างครับเราพยายามเอามืออีกข้างนะแบบจิ้มข้าวให้มันเละแล้วก็แบบ
กลืนเข้าไป กลืนไม่ได้อ่ะกลืนได้ปะ เจนกินแล้วเจนกินได้เหรอ
เฮียต้อง กลืนได้นะเห็นไหมกลืนได้
ได้ ก็เหมือนตอนที่แบบเรากินปลาแล้วก้าง ก้างติดคอแล้วก็กลืนข้าวอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
ใช่เฮียกลืนกลืนได้ มันกลืนได้เลยครับมันกลืนได้เลยจริง
นั่นก็อร่อยอยู่นะ
อืม
ๆบอกว่ากลืนไม่เป็น เกือบครึ่งจานแล้วอ่ะ ก็คือวันนี้ก็อย่างที่ผมบอกถ้าถ้าเฮียแพ้ก็ unsub นะครับท่านผู้ชม เงียบเงียบคลิป
เงียบเคี้ยวอยู่
บรรยากาศเงียบเงียบคลิป เราต้องมีแรงกระตุ้นครับท่านผู้ชม
อืม
คือมันเป็นธรรมดาครับเวลามีอะไรแบบกระตุ้นมันก็จะ ทำให้เราทำได้ดีขึ้น ต้องบอกก่อนนะว่าที่เห็นในจานนี่คือสองกิโลนะครับสองกิโลกว่านะ ดูดูเฮียกินดิแป๊บเดียวอะดูดิ อนาคตนี้แน่นอนอ่ะติดคอตาย
ไม่ต้อง
ส่วน
ปกติกินไม่เยอะอ่ะปกติกินไม่
เร่งเขา เออ
กูไม่เชื่อ
เยอะ
ปกติกินไม่เยอะ
ไม่ไม่ใช่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรก
อ๋อใช่ใช่
มันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งคือ
อืม
อืม
เอาส้อมเก็บครับแล้วก็ใช้ช้อนแค่อันเดียว
อย่างนี้
น้ำมาถือใช่แล้วเฮียก็จิบจิบนะใช้คำจิบนะครับไม่ใช่กินเยอะ อ่าเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็จิบแล้วก็กลืน อ่าเคี้ยวแล้วก็จิบจิบน้ำครับจิบน้ำนิดนึงแล้วก็กลืน อ่าครับผมสักแป๊บจะสำลักครับ
ถ้าปกติเวลาแข่งอะค่ะถ้าอาหารมันร้อนทำไงคะ
ครับ ก็
เหมือนกินราเมงร้อนๆอย่างเงี้ย
กิน ต้อง ก็ต้องเป่าครับก็ต้องเป่าครับเป่าให้มันเย็นที่สุดแล้วก็กินครับผมแต่ถ้าฝรั่งที่ผมเห็นปกติเขาเอาน้ำแข็งใส่ เทน้ำแข็งใส่เอาน้ำแข็งมาใส่แก้วเงี้ยเทน้ำแข็งใส่เนี่ยราเมงแล้วก็
อืม
เมื่อย
ซัด โอ้ยจะหมดแล้ว
ไม่หน่อย
อืม
เฮียมาเฮียมาดิ โอ้โหเอาเรื่องว่ะ ตอนนี้มวยก็เอานะครับผมมวยก็เอากล้ามก็เอากินก็จะเอาครับเฮีย โอ้ กินที่ดีต้องกวาดให้หมดด้วยนะครับคือแบบอย่าให้มันเหลือเศษใช่ครับมันสื่อถึงการแบบเห็นคุณค่าของอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมได้ยินไหม
นะ
เอาไปอีกไหมพี่
ผมก็ว่า
งั้นเดี๋ยวหมดแล้วไหม
ต่อยสักทีหมดแล้วครับเมียหมดแล้วโอ้โห
อันนี้คือ
เนี่ยนี่
เฮ้ยช่วยช่วย
มันหก
ชุดดิของเฮีย
ประมาณอันนี้คือหกนาที
หกนาทีครับไวนะสองกิโลกว่าหกนาทีท่านผู้ชม
แล้วแต่ว่าอันนี้อร่อยอร่อยมากอย่างพวกนักกินจุอ่ะ
ครับ
สองกิโลอย่างเงี้ยถ้าแบบระดับแข่งจริงๆนี่เขากินได้กี่นาที
ก็ต่ำห้าก็โอเคแล้วครับผมว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นที่สุดอะ
อ๋อนี่ถึงว่าเราเป็นขั้นเริ่มต้นขั้นแรกเพื่อที่เราจะไปศึกเจ้านักกิน
ใช่ครับ เฮีย
ได้ไหมได้ไหมผมผมสมัครได้ไหม
จริงเหรอเนี่ยสมัครเหรอ ไม่เอาเขาไม่รับ
เอาไม่รับเหรอ
ไม่รับเฮียไม่รับเฮีย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
กระชอก
อ๋อกระจอกเกินไป
ยังกระจอกไปอยู่
อ๋อโอเคโอเค
ยังไม่ได้เอาไม่ได้
มาโอเค คือก็ไม่ได้อิ่มนะ
อืม
ดูแบบยังชิว
ต่อเนื้อ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ๆยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ของกระเพาะ
เจ็ดเค
ที่กินได้
อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์อิ่ม ถามหน่อยว่า
ครับ
เมนูของผมเนี่ยมีหรือเปล่า
จานนั้นไง
จานไหนจานที่ผมมาลองให้เฮียเนี่ยนะ
ใช่
เฮียให้ผมคิดแค่แค่นี้
เอ้าช่วงนี้มึงบอกมึงเล่นกล้ามไม่ใช่เหรอ
อืม
ใช่
ใช่มันต้องแบ่งเป็นมื้ออย่างเช่นบางคนกินแบ่งเป็นห้ามื้อหรือหกมื้อต่อวัน
หนึ่งกิโลสามชั่วโมงอีกชั่วโมงหนึ่งหนึ่งกิโลอย่างเงี้ยเหรอครับ หกมื้อหกกิโล
ไม่ค่ะ <laughs> มื้อมื้อหนึ่งเนี่ยเนื้อเนี่ยประมาณร้อยสองร้อยกิโลเออ ร้อยร้อยถึงสองร้อยกรัม
อ่าครับผม
อ๋อ
อ่าแล้วข้าวก็ประมาณร้อยถึงสองร้อยกรัมประมาณ
อ๋อ
ประมาณนี้นะ
คือที่กินกันคือมื้อหนึ่งครับตามนั้นครับ
นี้แหละค่ะสำหรับผู้ชาย
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนั่งกินด้วยกันมาเดี๋ยวแนทนั่งนี่มาเดี๋ยวน้องเจนหยับหน่อย
วันนี้ได้กินแค่นี้อ่า โอเค ได้ เฮ้ยให้เจเจนั่งกลางดีกว่าเฮียซึ่งผมมั่นใจว่าตอนนี้ท่านผู้ชมก็ไม่ได้ดูเฮียหรือดูผมใช่ไหมพวกมึงไม่ได้ดูผมทุกคนเลยใช่ไหม
เรากินตัวเนี้ยแต่พี่แนทเขาจะกินไม่ได้
อืม
เดี๋ยวพี่แนทเขาจะ
กินไม่ได้ด้วย
พี่แนทเขาจะแบบโปรตีนเกินใช่
กินให้พี่แนทดู
อ๋อ
อืม มันมีกลิ่นแบบว่า smoke จริงนะมันเผากับฟางอ่ะ
อืมเหมือนลมควัน
อืมอืมอืม
อร่อยไหมคะ
อืม
แล้วอันนี้แม่งดีมากเลย
อร่อยครับ
อร่อยปะ
ครับยังไม่ต้องบอกผมครับผมกินไม่ได้อ่ะอืม
อันนี้เป็นเนื้อส่วนน่องนะ เขาบอกว่าเนื้อเนื้อเนี่ยมันเป็นเนื้อตัวเดียวกับที่แนทมึงกินนะ ที่เรากินแกงกะหรี่เมื่อกี้ คือเป็นเนื้อตัวเดียวกัน
อืม
ต้องเคี้ยวนะเพราะว่าเวลาอย่างเวลาเราเคี้ยวมันจะมีแบบ กลิ่นของแบบสโมกกลิ่นฟาง
คือยิ่งเคี้ยวยิ่งได้รสชาติ
ใช่
มันไม่ต้องปรุงอะไรเนาะ อันนี้เป็นซอส
เป็น โชยุมิรินแล้วก็สาเกใช่ไหมครับเชฟ พอนสึครับผม
อืม
กำลังจะถามว่าทำไมเฮียรู้
โชยุ กูมั่วครับ ครับผม
ดีไหมครับ
อร่อยไหมคะ
เจนแบ่งให้นะกินเราชิ้นหนึ่งเลย
อร่อยมาก
เอาชิ้นเล็กๆนะ
ได้แค่นี้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวย่อยไม่ทัน
เก็บไว้กินชิ้นสุดท้ายเลย
น้ำมันกินเร็วมากเลยนะ
ก็ผมหิวอะครับ ผมจะกินมันอย่างตั้งใจ อืมเฮ้ย
ใช่ไหมเวลาเคี้ยวๆมันได้กลิ่นแบบ
อืม หอม
อันนี้ผมแบ่งไว้ให้พี่บอลตากล้อง เดี๋ยวคนถามว่าพี่บอลกินอะไร ผมลองนี้ดีกว่า
แฮมเบอร์
ตรงนี้เป็นตัวแฮมเบอร์กแฮมเบอร์กซอส vegetarian
นี่
vegetable vegetarian มันคือคนแดกครับ
Vegetable
เป๊ะ
ใช่
ไม่ต้องห่วงครับช่องเป๊ะ
ต้องเป็น vegetable cream sauce
อ่า
อะไรนะ
อ่า
vegetable cream sauce
อ่า ผมว่าวันนี้
เกลียด
อันนี้ก้อนหนึ่งจะหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
ผมอยากเห็น
เป็นไงครับ
เนี่ยผมรู้สึกว่า
อร่อย
ผมมีความรู้สึกว่าโปรตีนผมยังไม่ถึงครับ
อร่อยอ่ะ ถึงแล้วกินเยอะมันเกินนะเว้ยแนท
จริงเหรอครับ
จริง ใช่ไหม
ย่อยไม่ทัน
เกินเกินแล้วมันเป็นยังไงครับอ๋อย่อยไม่ทัน
ยังไม่ทัน
ใช่
ผมรู้สึกว่า
อร่อยอ่ะ
อร่อยซอสอร่อยมาก
ผมไม่มีแรงอ่ะอยากได้โปรตีนเพิ่มครับ
ดีมากเหมาะเหมาะกับเนื้อ
ซอสดีมาก
ไม่มีใครสนใจ
วันนี้อันนี้อร่อยจริง อ๋อมึงพูดเหรอ จริงเหรอ
ไม่ได้ฟัง
พูดว่าอะไรวะ
ไม่มีใครสนใจผมเลย
ไม่รู้ไม่ได้ฟัง
นอกจากเฮียไม่สนใจผมแล้วทุกคนไม่สนใจผมแล้วท่านผู้ชมก็ไม่สนใจผมนะครับผมมั่นใจเลยรู้นะรู้นะ มีไหมใช่ไหม
ซอสซอสดีมาก ซอสดีแบบดีจริงๆเลยอะซอส
ใช่ เหมาะสำหรับคนที่ไม่กินผักใช่มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่กินผักรสชาติมันไม่เหมือนแบบผักแบบไม่เหม็นเขียวนะ
ก็ไม่กินผัก แต่มันเหม็นเหลืองหรือเปล่า
มัน
หรือไม่
แม่งดีมากเลย
อืมดีอืม
อยากให้ลองจัง
นั่นแหละผมก็อยากจะลอง
เดี๋ยวให้น้องเจนแบ่งให้พี่แนทนิดนึง เยอะๆนะเจน
นิดเดียวพอนิด
อุ้ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เดียวพอ
มาแล้วจังหวะนี้อู้ใจดี
มัน
เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วน
มาก มันต้องเป็นก้อนข้างในแน่ๆ จังหวะนี้มันต้องเป็นก้อนข้างในแน่ๆที่ตัดให้ผม
เท่านี้พอเท่านี้พอ เค็มอะแต่มันมันเหมือนมีรสชาติ
ไม่รู้สึกครับ
อ๋อซอสไม่พอ
<laughs> ไม่รู้สึกอ้างผมจะอ้างให้เขามาให้ผมอีก
อ่ะ ตักซอสตักซอสไปนิดนึงอ่ะ
มันนุ่มเนาะ
เฮ้ยซอสดีนะอร่อยมากเลย
ซอสอร่อยมากเลย
ใช่หอม เขาบอกมันซอสผัก แต่ไม่รู้สึกว่าเป็นผักนะครับ
อืม
โอ้การจะเป็นนักกล้ามนี่มัน ขนาดนี้เหรอเงี้ย ไม่งั้นกล้ามไม่ใหญ่เหรอ
มันจะอ้วน
จริงเหรอ
ดูอย่างไอช่องนักกล้ามหมื่นแคลเลย ทิมแดกเยอะ
เออโอ้ยอ้วนเนี่ยนั่นน่ะ ผม
ๆนักกล้ามหรือซูโม่วะ
ตอนนี้ผม unsub ไปแล้วนะคือแบบ <laughs> พักหลังที่ลงแต่ของกินไม่เล่นกล้าม
เอาเหรอ
เออหลุด
เนาะวันก่อนเห็นเหมือนทำ ทำตัวจะไปต่อยมวย
อ่าเดี๋ยวนี้นักเดี๋ยวนี้นักเลงล่าสุดท้าต่อยเขาไปทั่วครับ จำได้เลย โอ้ย
ของพี่บอล
เอาเหรอ
บอลเนี่ย
โอ้ยผมนึกว่าของผม
ไม่ใช่ ของพี่บอล
เห็นเขาว่าเอาวางตรงนี้ผมก็ดีใจ
ของพี่บอลของพี่บอล นี่รวมๆคือประมาณเกือบเกือบสามโลได้ไหม
ใช่สามโลนี่สามโลนิดๆครับ
เนาะ
อ๋อแฮมบอกนี่ก้อนหนึ่ง
โหเรากินได้ถึงสามโลเลยพี่บอล
หนักอยู่
แข็งแกร่งขึ้น
ไม่ธรรมดา
เวลาอยู่กับผมด้วยก็จะมีบารมีแบบแก่งกล้าอ่าอยู่คนเดียวเฮียจะกินได้น้อยลงครับ
อืม
อืมถ้าเกิดเจนเหมือนออกแนวชอบกินซอสเนาะ
ใช่คือมันอร่อยมาก
เฮ้ย ก็ซอสอร่อยจริง
สองก้อนสองชิ้น
สองก้อนสาม สองชิ้น
สามร้อยเก้าสิบบาท
ไม่แพง
อุ้ยแต่ผมว่าได้เยอะนะเพราะว่าใหญ่มากเลยแน่น
แล้วคือชิ้นหนึ่งนี้อยู่ประมาณกี่บาท
โจ้
เอ่อจะเป็นสองชิ้นสามร้อยเก้าสิบบาทครับ
อ๋อจะเป็นแบบขายทีละสองชิ้น
อืม อืม
ของมึงอ่ะพี่บอลร้อนๆเลย
อยากตัดดูความน่ากินข้างในอ่ะเพราะมันกำลังมาร้อนๆเลย ดูเนี่ยโอ้ย
โอ้
ขอได้ไหม
อืม
ถ้าวางพักไว้นานๆอ่ะมันจะสุกได้อีกแต่นี้มันเพิ่งมาไงมันก็เลยอยู่ในระดับที่แบบว่า
มา รู้ดีนะแม่เป็นเชฟเหรอ
อ๋อครับผมใช่ครับเพจเจนาครับตามสั่งเชียงใหม่ใครไปเชียงใหม่ไปกินนะอร่อยอร่อยจริงๆอาหารตามสั่งเจนา
วันนี้วันนี้ให้อาจารย์คอมเมนต์หน่อย
จริงๆวันนี้
การกินเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้สวยมากเลยครับ
ไอสัตว์อาหารสิ
โคตรหน้าตาอาหารไงครับผมผมค่อนข้างแบบทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะเพราะว่าสวยจริงๆอะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวดูคอมเมนต์นะดูคอมเมนต์คลิปนี้นะไม่มีใครสนใจผมกับเมีย
จริงเหรอ
สนใจอาหาร
จริง จริง
ไม่แต่ว่าคลิปนี้ผมกินเยอะนะ
ไม่
ผมว่าไม่ไม่ผมยังไม่เลย ผมใช่
ก็ถ้าเกิดว่าสนใจสั่งซื้ออันนี้จะเป็นอาหารที่แบบว่าเขาทำไว้เรียบร้อยแล้วคือแบบพร้อมทานเลย
ครับผม
หรือว่าถ้าแบบอยากจะไปปาร์ตี้ทำเองที่บ้านก็ได้ก็จะมีแบบสั่งเป็นเนื้อเป็นก้อนเป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็ไปดูที่เพจ Godzilla Wagyu ได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีลิงก์ไปที่เพจที่ใต้คำอธิบาย ของวิดีโอนี้นะครับผมก็วันนี้ฝาก Twitter cnx
ครับผม eater cnx ครับผมแล้วก็ฝากร้านอาหารตามสั่งเจนาด้วยครับผม
ตอนนี้เนี่ยแล้ว
นั่งขายของ
แล้วเนี่ย
อ่า
ใครเนี่ย
ใคร
เจนเองค่ะถ้าอยากติดตามผลงาน
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ซึ่งปกติอะ
เดี๋ยวต้องบอกกันว่าคุณมีเวลาฟังหนูพูดห้านาทีไหมคะ
ติดตามเจนได้นะคะที่
อ่า
IG insane
อืม
underscore fit i i n z a n e underscore f i t ค่ะ
อืม
ใช่ก็จะเห็นเจนออกกำลังกายทุก
อืม
ใช่ครับผมบอกเลยว่าผมก็
วันสดใสทุกวัน
สดใสทุกวัน
ผมก็แฟนตัวยงเลยครับผม
ใช่แล้วก็เออสามารถติดตาม IG ทีมของเจนค่ะทีมนักกีฬาสาวๆสวยๆชื่อว่านวลนาลีนวลจุดนาลีค่ะ
อืมเทปหน้าพี่แนทจะได้กินไหมก็เดี๋ยวติดตามดูแล้วกันเนาะ
ยา อ่าครับผม
นานๆพี่แนทมาทีแล้วก็จะจัดเทปหลายๆเทปหน่อย
ใช่ครับ
ต้องไปลุ้นเอาเทปหน้านะว่าพี่แนทจะได้กินหรือเปล่านะเพราะช่วงนี้ต้องบอกกันว่าพี่แนทเขาจะมาโหมด ออกกำลังกาย
นักกล้ามนัก
ครับ
นักกล้ามเพราะฉะนั้นผมจะต้องค่อนข้างแบบดูแลเรื่องการกินอาหารพี่แนท
กล้าม คุมอาหาร
อ่าเพราะว่าจริงๆผมก็จะไปลงมีแผนจะลงเพาะกายด้วยครับผมก็เลยต้องช่วงนี้เลยต้องแอบปั้นนิดนึงครับช่วงนั้น
นิดนึง อ่า โอเคไว้เดี๋ยวเจอกันเทปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
โอเคสวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
ครับ
ะ
รับ